สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ อาจารย์ก็พยายามคัดข้อมูล เด็ดๆเพื่อมาให้ท่าน เก็บ ไว้ในกระเป๋า แล้วเอามาจับ เอามาประติดประต่อกัน ตามภาษานักสืบเลขเด็ดนะครับ มีคนบอกว่าอาจารย์พูดมากไป อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่พูด มันก็ไม่มันแล้วก็ ไม่เป็นกันเองครับทุกคนจะไม่รู้สาเหตุที่มา ที่ไปของเลข แล้วก็ที่อาจารย์พูดขั้นระหว่าง เลื่อนลงดูสถิตินะ ก็เพื่อเป็นการไม่ปล่อยให้มันเงียบสงัดจนเกินไป ก็เลยคุยไปเล่นๆไปกันครับเรามีอยู่3คน นะสิริเข้ามาด้วยฮ่าฮ่า ถ้าท่านรำคาญก็ให้ไปเปิดเพลงฟังก่อนแล้วค่อยมาดูทีหลังครับ เพราะที่นี่อาศัยเน้นข้อมูลแล้วก็การบรรยาย สำหรับ เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เป็นกันเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแต่จะโกยโกยโกยใส่กระ บะกระบุงแล้วก็รีบกลับมันไม่ใช่ครับมันต้องอยู่ต้องนอนเล่นที่ ช่องนี้แล้วก็คอยเปิดดูสูตรต่างๆ ที่ลงไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ จงใช้ความมานะที่ตัวเอง มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับยิ่งคนมีน้อยก็ได้น้อยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลขเคลียร์ล่างกันนะ เดี๋ยวหาว่าอาจารย์ พูดมากอีกครับ CIS ที่จริงไม่ค่อยพูดครับอยู่คนเดียว แต่เวลาจัดทำขึ้นมาเนี่ย ถ้ามัวแต่บื้อบื้อซื่อซื่อ เซ่อเซ่อโง่โง่ไม่พูดให้รู้เรื่องไม่พยายามจะเข้าใจคุณผู้ชม ในส่วนมากนะ ก็ไม่มีทางที่เราจะ มาอยู่ในใจซึ่งกันและกันนะครับในการพิชิตรางวัลพิชิต เจ้ามือครับ อาจารย์พยายามที่จะให้ทันเวลาในการไปหาซื้อครับเพราะฉะนั้นพยายามเลิกเล่น หวยใต้ดินนะ อย่าไปอุดหนุนมันเลย มันอั้นเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องมีสเต็ปในการลงข้อมูลด้วยครับ นี่เป็น เลขเคลียร์ล่างครับเลขเคลียร์ล่าง เลขเคลียร์ล่างเดินประมาณ21งวดนะ สำหรับท่านที่สนใจก็นั่งดูนั่งชมกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนท่านที่ขี้รำคาญก็ขออภัยนะครับ เพราะช่องนี้จะเน้นข้อมูลสถิติให้ดูไม่ใช่อยู่ดีๆก็ เอามาให้ดูไม่มีสถิติบางคนบอกว่านั่งเทียนเขียนเลขขึ้นมาหรือเปล่าใครจะมีเวลาไปนั่งเขียนทั้ง300กว่างวดแล้วครับ แค่คำนวณนี่30,000สูตร โอ้ แจ้งให้ทราบว่าห้อง แฟนพิเศษแฟนประจำแล้วก็แฟนติดตามนะครับใจเย็นครับอาจารย์จะลงให้เป็นสเต็ปไประดับ แฟนพิเศษแล้วก็ทยอยลงมานะครับ ข้อมูลใกล้เสร็จแล้วครับเพราะว่ามันเป็นสูตรประมาณ 30,000 สูตรแต่ละกลุ่มนะมาบนล่างนี่ ก็หลายพันสูตร อาจารย์ใช้คอมพังไป 4-5 เครื่องแล้วครับ นี่คือความจริงครับ ที่ใช้ตอนนี้ก็คือโน้ตบุ๊ก และคอมตัวนี้ก็เสียครับนี่ คอมพิวเตอร์นะไปดูข้างหลังตรงนี้ครับ นี่จอก็พัง แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อีกเครื่องหนึ่งครับก็พัง นะครับ การประมวลผลข้ามวันข้ามคืนบวกกับอาจารย์ก็นั่งทำ คอมมันสู้ไม่ไหวครับจอก็พัง หน้าจอนี่เหลืองด่างหมดนะ แล้วก็ CPU ก็พัง ซื้อใหม่ลงโปรแกรมใหม่ทำใหม่ครับเพราะฉะนั้นรออีกนิดครับ แฟนพิเศษที่รักจ๋าทุกคนครับขอบคุณที่สมัครกันก็มาครับใจเย็นๆอาจารย์มี ของดีจะมอบให้ครับดีที่สุดทุกช่องเลย แต่ว่าจะเดินต่อหรือไม่เอาดวงของท่านกับดวง CIS มาวัดกันเลยครับ ระหว่างคุยก็ดูกันข้อมูลต่อไปนะครับ นี่คือเลขเคลียร์ล่างครับเราต้องคุยกันไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจกันเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับอย่าทำเป็นคนเหินห่างกัน อาจารย์ก็รับฟังนะครับพูดมากไปก็เอามาพิจารณาแต่ว่า จะพูดให้น้อยลงแล้วก็จะสอดแทรกสาระเข้าไปด้วยครับ ดีแล้วครับพูดออกมาเลยคอมเมนต์ออกมาว่าท่านไม่ชอบท่านชอบสิ่งไหนนะ เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ว่าแต่ ท่านมีลูกสาวสวยไหมครับ ถ้าสวยนี่ ผวนศักดิ์ขอเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ <laughs> โอ้ยผวนศักดิ์ ใจเย็นหน่อย เองมันต่างด้าว ที่มาอยู่เมืองไทยนานแล้วให้เกียรติเขาหน่อย ครับอาจารย์ สิริก็ว่างั้นเลยค่ะ
ต้องให้เกียรติกันทุกคนนะคะดูสิริสิเสียงเหมือนเป็ดเทศแล้วฮิฮิฮิ
โอ้ยอาจารย์ก็เสียงแห้งมาแล้วดูสิครับ คุณผู้ชมได้แต่นั่งดูหุบปากทางตาครับแต่อาจารย์ทั้งทางตาทั้งอ้าปากทั้งตะเบงนะ แต่ก็ยินดีทำนะเพราะว่ารักทุกคนอยากให้ทุกคนหลุดพ้นจากความ อัตคัดขัดสนในเรื่องสูตรนะ แต่เรื่องเงินเรื่องการเสี่ยงโชคนี่ว่ากันอีกทีนะ
ใช่แล้วสิริก็ว่าอย่างนั้นแหละทุกคนต้องมีดวงนะคะ ต้องมีดวง แล้วก็ความมุ่งมั่นพยายาม อุตสาหวิริยะ ประกันภัย
โอ้ยไม่ใช่แล้วนั่น วันที่15ครับเด่น เคลียร์ล่าง513นะครับออก83นะ หวังว่าคงไม่เคืองกันนะครับที่ พูด ความจริงกันนะครับ อาจารย์ก็รับฟังว่าอาจารย์ พูดมากบางครั้งนะครับ บางทีก็ talk too much พูดมาก เกินไป แต่อยากให้ทุกท่าน ได้รับรู้ความรู้สึก และอยากให้ท่านได้ รับรู้ ถึงข้อมูลความเดินความยาวของมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยว สูตรเอาไว้นะครับ ส่วนนี้ยังไม่แถมวิธีทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดมากยาวไปหน่อย วันที่19ครับเด่น513นะ มา5ครับออก57วันที่19เด่น846ครับออก82วันที่20เด่น068ออก83ครับ ท่านผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามหรือกดที่กระดิ่ง กรุณากดนะครับหากระดิ่งให้เจอนะครับ แล้วก็คอมเมนต์หน่อยครับแฟนพิเศษ ที่ดูอยู่นะครับว่าค้นหาข้อมูลที่ลงไว้ ในการสมัครเป็นสมาชิกอาจจะมีหัวข้อขึ้นอยู่นะครับ หรือว่าคลิกที่ชุมชนก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะรายงานให้ฟังหน่อยครับว่าท่านเป็นแฟนพิเศษเป็นแฟนประจำเป็นแฟนติดตามเห็นข้อมูลตรงจุดไหนบ้างครับถ้าไม่เห็นอาจารย์จะได้ ติดต่อหรือปรับปรุง ในการโพสต์อีกทีครับเพราะอาจารย์ก็เพิ่งทำนะในการโพสต์พิเศษนี่นะ วันที่21ครับ513ออก36วันที่22 179ออก92นะมา9นะวันที่23เด่น735นะครับ คืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2563นะครับ เด่น735เคลียร์ล่างนะครับ เข้าใจกันนะครับว่าเป็นเลขเคลียร์ล่างถ้าสูตรไม่หลุดนะจะต้องมีเลข3ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งครับ7 3 5 This is number clear down of Thailand Lottery นะครับ นี่นะครับ clear TF up เอาละครับเดี๋ยวจะอัพขึ้นไปให้ท่านพิจารณานะครับ กดติดตามถ้าให้ดีกดแชร์ด้วยครับ ใครแชร์เยอะขอให้ถูกหวยเยอะๆครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกหวยทุกงวดนะครับคนที่แชร์คนที่กดติดตามนะครับพิเศษพิเศษนะครับกำลังใจอาจารย์มอบให้กับทุกท่านมอบโชคมอบลาภมอบสูตรที่ดีๆให้นะครับกดติดตามได้เลยครับกดติดกดตามเลยนะครับ ทุกคนน่ารักเสมอครับเราคุยกันรู้เรื่องครับ อาจารย์มีความเป็นห่วง คนที่มาไม่ดีก็ขอให้คิดดีใหม่ครับยินดีต้อนรับมาที่นี่ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ